ตอนที่ 542 ชื่อตอนว่า บรรพบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสาม อะไรนะ เมื่อผู้อาวุโสทั้งสองคนทราบข่าว พวกเขาก็พากันลืมตาขึ้นทันที และทั้งสามคนก็จ้องมองออกไปที่จู้เอ๋อ จู้เอ๋อตกใจกับสายตาของทั้งสามคน หลังจากนั้นไม่นาน เขาก็พูดต่ออีกเล็กน้อย จริงๆ ออกมาทั้งหมดเลย หืม เหลวไหลซะจริง ชายชราผู้หนึ่งพลันคำราม จากนั้นเขาก็พลันบินออกไป และหายไปบนท้องฟ้า ในเวลานี้มังกรทั้ง 8 ตัวได้ร้องคำราม และพ่นการโจมตีออกจากปากของพวกมัน เพื่อระดมยิงไปยังบ้านเรือน และอาคารของตระกูลหลง อาคารบ้านเรือนเหล่านั้นราวกับกลายเป็นเศษกระดาษที่อยู่เบื้องหน้าของพวกเขา มันช่างเปราะบางและเสียหายทั้งหมด ในขณะที่มังกรฟ้าพ่นลูกไฟขนาดใหญ่ออกมา และกำลังโจมตีไปยังตึกสูง ร่างเหี่ยวแห้งของชายชราก็ได้ปรากฏตัวขึ้น และปิดกั้นลูกไฟขนาดใหญ่นั้นด้วยมือข้างเดียว จากนั้นก็ตบสวนกลับไปเบาๆ ลูกไฟพลันย้อนกลับไป และระดมยิงเข้าใส่มังกร มังกรทั้งหลายต่างก็พากันกรีดร้องโหยหวนออกมา และบินหลบออกไป ภาพนี้ดึงดูดความสนใจของมังกรจำนวนมาก ทันใดนั้น มังกรอีกเจ็ดตัวก็ร้องคำรามกึกก้อง และพุ่งเข้าหาชายชราคนนั้น อย่างไรก็ตาม ในช่วงเวลาถัดมา ก็มีคนแก่อีกสองคนเข้ามายืนอยู่ข้างๆ ชายชราผู้นั้น และลมหายใจของผู้เฒ่าทั้งสามก็ดูน่ากลัวและทรงพลังเป็นอย่างมาก ทั้งสามได้ขัดขวางการโจมตีของมังกรที่มีพลังสูงสุดในระดับ SSS ทั้ง 7 ตัว จากนั้นก็โจมตีสวนกลับมังกรทั้ง 7 ตัวในทันที จากนั้นทั้งสามก็ได้ปะมือกับเหล่ามังกรต่อ อย่างไรก็ตามในช่วงเวลานี้ มังกรยักษ์ได้บินออกไป หางของมังกรยาวหลายสิบเมตร เป็นเพียงมังกรบางตัว ซึ่งมีความยาวแค่ 12 เมตรเท่านั้น เสียงดังเกิดขึ้นสามครั้ง ผู้อาวุโสที่แข็งแกร่งทั้งสามคนถูกมังกรโจมตีจนกระแทกเข้ากับตึก ทันใดนั้นก็เกิดการพังทลายลงของอาคาร จากนั้นชายชราทั้งสามจึงเห็นร่างที่ใหญ่โตร่างหนึ่งที่มีความยาว 10,000 เมตร และทางร่างของพวกเขาก็สั่นสะเทือน ความน่ากลัวนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร มันแยกตัวออกมาจากเสาผนึกมังกรฟ้าโบราณได้อย่างไร หนึ่งในสามผู้อาวุโสพลันตกใจ มันเลวร้ายเกินไป ถ้าตัวตนเช่นนี้หลุดออกมา แม้แต่พวกเราทั้งสามก็ไม่สามารถจัดการได้ ชายชราพลันตกใจ ในไม่ช้า ชายชราทั้งสามคนก็รวมตัวกัน และเริ่มพูดคุย พี่ใหญ่ คุยกับเขาก่อน ชายชราหนึ่งคนได้กล่าวขึ้น ดี ชายชราทำพันธสัญญาด้วยการยื่นมือออกไปตรงหน้ามังกรที่ยาว 10,000 เมตร และหยุดการกระทำ จากนั้นชายชราที่รู้จักกันในนามพี่ใหญ่ได้กล่าวออกไปด้วยเสียงอันดัง ราชามังกรผู้ยิ่งใหญ่ ขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จของท่านที่หลุดพ้นจากผนึก แต่ด้วยเหตุใดจึงได้นำกลุ่มมังกรมาโจมตีตระกูลหลงของพวกเรา เมื่อได้ยินเสียงราชามังกรแห่งกาลเวลาก็ไม่ได้ขยับทันที แต่หยุดและพูดว่าทำไมถึงทำแบบนี้ ข้าคิดว่าเจ้าน่าจะรู้เรื่องดี เสียงของราชามังกรแห่งกาลเวลาทั้งหนาและใหญ่โต มันดูสง่า และผู้คนที่ได้ยินก็ถึงกับสั่นสะท้าน หลินเฟิงและเซียวหยางกำลังเฝ้าดู และทันใดนั้น หลินเฟิงก็ได้พูดขึ้น ชายชราทั้งสามที่อยู่ตรงหน้าของเขาอยู่ในระดับใด ทำไมราชามังกรสามารถเผชิญหน้ากับทั้งสามคนเพียงลำพัง เซียวหยางกล่าวว่าทั้งสามคนเมื่ออยู่ต่อหน้าคนอื่นก็ดูธรรมดา ยกเว้นคนตรงกลางที่แข็งแกร่งที่สุด ส่วนอีกสองคนเพิ่งจะก้าวข้ามจากระดับ SSS มังกรตัวนี้สูงกว่าพวกเขาหลายระดับ และความแข็งแกร่งของร่างกายทั้งหมดได้ถูกปลดปล่อยออกมา แม้ว่าจะมีคนตระกูลหลงสามคน แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับมังกรเฒ่าตนนี้ เสี่ยวหยางได้กล่าวออกไป หลินเฟิงฟังคำพูดของเสี่ยวหยางแล้วก็งง เขาไม่เข้าใจว่าระดับใดที่เหนือกว่าระดับ SSS แต่หลินเฟิงรู้ว่าตอนนี้มันไม่ใช่เวลาที่เขาจะมาถาม เพราะโทรศัพท์มือถือของเขาดังขึ้นอีกครั้ง เสี่ยวหยาง นายอยู่เฝ้าดูเหตุการณ์ที่นี่ไปก่อน หากว่าจำเป็นก็โปรดช่วยราชามังกรด้วย ตอนนี้ฉันจะต้องไปช่วยพี่สะใภ้ของนายก่อน หลินเฟิงได้กล่าวออกไป เขาได้จากไปอย่างรวดเร็ว งั้นก็อย่าลืมพาพี่สะใภ้มาเจอผมด้วยล่ะ เสี่ยวหยางมองออกไปที่ด้านหลังของหลินเฟิง และก็ตะโกนตามหลัง จากนั้นเส้นสีเขียวเข้มก็ปรากฏบนใบหน้าของเสี่ยวหยาง เขาพลันบิดคอไปมา และใบหน้าของเขาก็มีรอยยิ้มแปลกๆ ฉันไม่รู้ว่าเลือดของชายชราทั้งสามคนนี้จะมีรสชาติเป็นอย่างไร หลินเฟิงได้จากไปแล้ว แต่เขายังคงอยู่ในร่างผสานสัตว์วิญญาณกับเสี่ยวเหย ด้านหลังของเขามีปีกคู่หนึ่งที่สร้างขึ้นมาจากเปลวเพลิงสีแดงเข้ม ซึ่งทำให้เขาบินไปยังสถานที่ที่จัดพิธีแต่งงานได้อย่างรวดเร็ว คารวะฟ้าดิน พิธีกรกำลังร้องเรียกอีกครั้ง เจ้าสาวมองออกไปที่ข้างหลังของเธอ และก็ไม่พบใคร จึงค่อยๆคุกเข่าลง เสียงปรบมือและเสียงเชียร์พลันดังล้นหลาม ในเวลานี้ตูกังและป่าเต๋าพร้อมกับคนอื่นบนโต๊ะกำลังตึงเครียด พร้อมกันที่จะลงมือได้ทุกเมื่อ เมื่อหญิงสาวคารวะฟ้าดิน หัวของเธอที่กำลังจะลงถึงพื้น แววตาที่เย็นเยือกในแววตาของหญิงสาวในชุดสีม่วงก็ไม่ได้อ่อนจางลง แต่กลับมีพลังมากขึ้น และแรงกดดันอันทรงพลังของเธอก็ถูกปลดปล่อยออกมา โดยไม่มีอะไรปิดบัง เสียงของพิธีกรดังขึ้นอีกครั้งคารวะพ่อแม่ หลงอ้าวเทียนและเจ้าสาวพลันก้าวเข้าไปหาชายและหญิงสองคนที่นั่งอยู่ตรงหน้าของพวกเขา สองคนนี้เป็นพ่อแม่ของหลงอ้าวเทียน อย่างไรก็ตาม เมื่อเธอกำลังจะคุกเข่าลงอีกครั้ง ดวงตาของเจ้าสาวก็เต็มไปด้วยน้ำตา แต่ในตอนนี้ก็ไม่มีร่างของคนที่เธออยากจะเจออยู่เบื้องหลังของเธอ เป็นอีกครั้งที่เธอคุกเข่าลงด้วยความผิดหวัง จากนั้นเสียงปรบมือและเสียงอุทานก็ดังขึ้นมาอีกรอบ ต้องรออีกกี่ชั่วยาม หรือจะให้รอจนไม่มีโอกาสทำได้อีก ป่าเต๋าเริ่มสติแตกจนไม่สามารถควบคุมตนเองได้แล้ว โชคดีที่ตูกางจัดการเขาได้ และในตอนนี้ป่าเต๋าก็ไม่ได้พูดผิดสักเท่าไหร่ เมื่อเห็นการเคารพของทั้งคู่สิ้นสุดลง พี่สะใภ้จะกลายเป็นภรรยาของคนอื่น ในที่สุดเสียงเตือนก็ดังขึ้นอีกครั้ง สามีภรรยาคารวะกันและกัน แต่เจ้าสาวยังคงมองไปที่ด้านหลังของเธอด้วยใบหน้าที่เศร้าหมอง ในเวลานี้เธอสวมผ้าปิดหน้าสีแดง ซึ่งทำให้ไม่มีใครมองเห็นการแสดงออกของเธอ ภายใต้ผ้าสีแดง ดวงตาของหญิงสาวเต็มไปด้วยน้ำตา และค่อยๆไหลออกมาจากดวงตาของเธอ และหยดลงบนพื้น ในช่วงเวลาต่อมา พฤติกรรมของเจ้าสาวก็ทำให้ทุกคนต้องตกใจ ทันใดนั้น เธอก็ถอดผ้าสีแดงที่คลุมศีรษะออก และแสดงใบหน้าที่สวยงามและเป็นเอกลักษณ์ อย่างไรก็ตาม น้ำตาสองหยดยังคงประดับอยู่บนใบหน้าของเธอ และเครื่องสำอางสีอ่อนของเธอก็ถูกชะล้าง หลินเฟิงอยู่ที่นี่หรือไม่ ฉันอยากไปกับคุณจริงๆ ถ้าคุณอยู่ได้โปรดพาฉันออกไป ทันทีที่คำพูดนี้หลุดออกมา ผู้คนในปัจจุบันต่างก็ตกตะลึง นี่มันเรื่องอะไรกัน เจ้าสาวจะไม่แต่งงานงั้นหรือ มีใครอีกที่อยู่ในหัวใจของเจ้าสาว ทันใดนั้นเสียงของการสนทนาก็พลันดังขึ้น และทันใดนั้นใบหน้าของหลงเอ้าเทียนก็พลันเปลี่ยนเป็นสีเขียว เหนือสิ่งอื่นใด พ่อของหลงเอ้าเทียน ชายผู้เป็นผู้นำตระกูลหลง ได้ฟาดฝ่ามือของเขาลงไปบนโต๊ะข้างๆ ทันใดนั้น โต๊ะก็พลันแตกออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย จากนั้นเขาก็จ้องไปยังชายที่นั่งถัดไป ซึ่งเป็นพ่อของเจ้าสาว มู่เฉียน ลูกสาวของคุณทำเช่นนี้ หมายความว่ายังไง